สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับอูเอ็มตีนระเบิดอีกแล้ว เราก็มาอยู่กับบาร์ตี้พาเกินนะคะ ก็จะขาดขาดเกินเกินไปบ้าง ก็คือจะพยายามไปสอบถามกับเอ็มแล้วก็ไปสอบถาม ไปเก็บรายละเอียดความรู้เนาะแล้วก็มาบอกแบบว่าขาดขาดเกินเกินแต่รับรองว่าชัวร์แน่นอน <laughs> อ่าก็สำหรับวันนี้ก็จะพามา มาดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น หก เอช เค เนาะเออเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น หก เอช เค คือนี่ก็ หก เอช เค นั่นก็ หก เอช เค นั่นก็ หก เอช เค นั่นนั่นนั่นแล้วก็นั่นก็ หก เอช เค เหมือนกัน ก็คือ วุ่นวายมากกับ หก เอช เค ก็คือวันนี้จะพามาดูอะไร จะพามาดู เอ่อ หก เอช เค เครื่อง common rail แต่เป็นรุ่นที่อัปยศที่สุด เออเป็นรุ่นที่อัปยศที่สุด อัปยศยังไงเดี๋ยวเราพาไปดู ก็คือเป็นรุ่นที่อัปยศที่ซื้อมาแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย แม้กระทั่งจะ remap ก็คือทำไม่ได้ อืมทำไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำไม่ได้อะเออ ก็คือเจ้าของคันนี้มาหาเอ็มแล้ว ครั้งหนึ่งมาหาแล้วครั้งหนึ่งก็คือแบบว่ามาหาด้วยปัญหาว่าพี่เอ็มครับรถผมวิ่งไม่ค่อยออกครับ กินน้ำมันครับทำอะไรได้บ้างอ่ะเอ็มก็บอกว่ายกหัวให้ดูหน่อยครับ พอยกหัวดูเอ็มบอกว่า ถ้าคำแนะนำสำหรับเอ็มเลยก็คือ พี่ขายตัวนี้ซะ แล้วก็ยกเครื่องใหม่ <laughs> ก็คือเขาก็จะหัวเราะนิดนึงพี่เอ็มพูดเล่นหรือพูดจริงอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่าผมพูดจริงครับ อืมเพราะว่ารุ่นเนี้ย คือมันทำอะไรไม่ได้ถึงถ้ามันทำได้มันก็จะแบบว่าไม่จบ เออ มันไม่จบด้วยแล้วก็หมดเยอะด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเอาเป็นว่าขายเถอะ แล้วก็ยกใหม่ แล้วสรุปคือเจ้าของก็ใจง่ายมากค่ะ เออ ใจง่ายมากก็คือ นั่นเลย ได้ตัวนั้นมาเลยหก หก เค เสื้อดำตัวใหม่ ล่าสุดนะ ยกตัวนี้ไปไหนคะ ขายค่ะ อ่า แล้วเราก็รับ turn ไว้ คือเรารับ turn ให้เลย อืม ก็คือรุ่นเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู ก็คือรุ่นเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันว่าถ้าใครจะเห็นแต่ของถูก อ่า ไปไปถึงเชียงกงแล้วเห็นแต่ของถูก เออแบบว่าเฮ้ย หก เค เว้ย ของมันเร็วด้วยเว้ยทำไมขายราคาแค่นี้เองเห็นแต่ของถูกแล้วจะมาเสียใจมาร้องไห้ที่หลังเนี่ย ไม่มีใครปลอบนะคะ ไม่มีใครโอนนะบอกเลย เออ คือถ้าไปโดนโดนรุ่นนี้มาเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห เจ้าของเชียงกงยิ้มอ่ะ กูหลอกขายได้แล้ว เออ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราพามาดูกัน ดูง่ายๆเลยนะ อ่า ดูง่ายๆก่อนเลย นี่ ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นปั๊มเต้า นี่ เป็นปั๊มเต้าแบบนี้ ก็คือมันจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ยคือข้อสังเกตหลักๆเลย สำหรับใครที่อยากจะลองทดลองไปซื้อเครื่องเอง อยากจะทดลองเอาเงินแสนไปเสี่ยงเอง ก็เราก็ไม่ว่านะคะ เออ นี่เลย เนี่ยคือแบบนี้ แล้วถ้าถามว่าถ้าเป็น หก เค ตัวปัจจุบันที่ว่าพวก เอ็ม ใช้กันเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดู นี่ นี่คือเป็น นี่เป็นปั๊มปกติ นี่คือเป็นรุ่นปกติที่ ทำได้ทุกอย่างทำไม่ได้อย่างเดียวก็คือพาไปบิน อืม ไปบินไม่ได้ อืม นี่คือพาไปบินไม่ได้ นี่คือรุ่นนี้คือเป็น เป็นตัวใหม่แล้ว เป็น หก เค เสื้อดำตัวใหม่แล้ว แต่ถ้าว่าเป็นรุ่นเนี้ย คือใช้การไม่ได้ ใช้การไม่ได้คือเป็นรุ่นที่อัปยศมากบอกเลย คือทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ เอ่อ ไดตัวนี้มันมันเป็นไดบนด้วยใช่ไหมกบ ใช่ไหม ไอตัวเนี้ยไอเขาไม่เร็วตัวเนี้ยไอตัว
โยงมา
อ๋อเขาโยงมา อ๋อเขาโยงมา อ๋อว่าแล้วมันก็คือเป็นการแปลกตาไปนิดนึง ก็คือตอนนี้ได้ขายไปละเรียบร้อย ก็ใจง่ายยกตัวนั้นไปแล้ว อืม ก็คือจบกว่า คืออดทน อดทนไม่ไหวเลยกับการที่กินน้ำมันแบบนี้ แล้วก็วิ่งไม่ออกแบบนี้ คือ มันขัดใจ ยกขายดีกว่า จบสุด ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ก็มีสาระมาให้แค่นี้แหละค่ะ ก็จะพยายามไปหาสาระมาเพิ่มให้ ก็วันนี้ก็ขอเวลาไป ให้กำลังใจบรรดาช่างๆที่รื้อเครื่องตอนนี้ก่อน เวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้ว แต่ก็ยังทำงานกันไม่หยุด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ